สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft PE กันอีกแล้ว แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโต๊ะ enchant คลิปก่อนโดนตัด ความจำเต็มโดนตัดเลย โอ้ กำลังถ่ายพอดี ผมก็มอง อะไรเว้ย ว้าย แล้วพอโมบิเซนก็ได้อัปเดตใหม่ ผมก็ได้เปลี่ยนรูปเป็นรูป Minecraft ที่จริงมันมีการโดนใบหน้าผมด้วย แต่ผมไม่เอา ยังไม่โชว์แบบ ฮึบ เอา เฮ้ย ไม่มี sugar เออ เห็นว่าไม่มี sugar cane นี่ นั่งเออนะ เออ ฮึบ เย่ ขอโทษด้วยนะที่คลิปก่อนไม่ได้พูดเปิดปิดคลิป ฮึบ ฮึบ ซ่อนได้ไหมเนี่ย ฮะ โอ๊ย แล้ววันนี้เราจะ เพชรยังอยู่เปล่าวะ เฮ้ย เพชรหาย หรือเปล่า เพชรอะ เพชรอะ pickaxe เพชรอะ pickaxe เพชรอะ เพชรหายไปไหน ของเพชรหายไปไหนอะ เฮ้ย อย่าบอกว่าหาย อย่าบอกว่าหาย เฮ้ย จำไม่ได้แล้วว่าเพชรเก็บไว้เปล่า ไม่งั้นก็ต้องไปขุดไปอะ เก็บไว้เปล่าวะ เฮ้ย อย่าบอกว่าหายนะ หายนี่เงิบนะ เฮ้ย ของอย่าหายนะ ของอย่าหาย มันจะไม่หายหรอกมั้ง เพชร เพชร เพชรอะ เพชรอะ เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ มา จะมาคราฟกันเลยดิ เฮ้ย เดี๋ยวไม่มี sugar cane ใช้ ปลูกก่อน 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 ปลูกไว้ตรงนี้ใกล้ๆบ้าน เดี๋ยว ครับ มีกระดูกว่ะ ไม่มีเว้ย ไม่มีเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มเลี้ยงวัวกัน เย้ เอ้ย ไม่ ทำฟาร์มเลี้ยงวัว ทำฟาร์มเลี้ยงวัว ทำฟาร์มวัว ว้าย อ้าว เฮ้ย มีกระดูกเฉย งงแป๊บ จึ๊บ จึ๊บ ดิน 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 จึ๊บ อย่า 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 ไม่ดี เฮ้ย อ๋อ ฆ่าแม่วัวไปแล้วที่ ให้เอาหนังมาทำหนังสือนี่หว่า ก็ เอ้ย ทำไมหายไปไหน อ่ะ กระดูก ไม่รู้จะโตหรือเปล่า ต้องไปลองดู เย่ ฮึบ one two ปึ๊บ เย่ โต ฮึบ ยึบ ฮึบ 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 ว้าย ปึ๊บ แล้วเราก็จะมาทำกระดาษ ดาษ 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 หนังสือ หนังสืออยู่ไหน หนังสือ สือ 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 เพชรสองก้อน ตึบ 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 ตึ๊ด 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 เอาโต๊ะ enchant เอาอยู่นี่ ตึน ตึ๊ด ตึ๊ด ตึน ตึน ตึ๊ด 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 พอ อย่าไป อย่าติ๊งต๊อง มา นี่เราได้โต๊ะ enchant มาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขอถ่ายรูปโต๊ะ enchant เป็นหน้าปกคลิปหน่อยละกัน เอาวางไว้ตรงนี้ ชึบ ฮึบ เราได้โต๊ะ enchant แล้ว เย้ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย Enchant Unbreaking Efficiency อะไรเว้ย เหล็กจะพังแล้วอะ คลิปนี้เราจะมาเพาะพันธุ์วัวกันนะครับ พันธุ์วัว เพื่อจะชั้นหนังสือ จึ๊บ ขอเก็บของก่อน ก็เก็บนี่ไป ไอรอนนี่ก็เยอะ เก็บ เราก็ได้เจอเพชรแล้ว แต่ไอคลิปนั้นที่ผมยังไม่ แต่ตอนที่ผมลงคลิปผมจะยังไม่ไอ้นี่ ผมจะยังไม่เขียนชื่อคลิป ผมจะเขียนชื่อคลิปในไอ้นี่ ผมจะเขียนชื่อคลิปใน มันเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้ละ อ๋อ เรียกว่าเบราว์เซอร์ แล้วที่ลงคลิปผมใช้เป็นโทรศัพท์นี่แหละ เพราะบ้านไม่มีคอม <laughs> เฮ้ย กล่องเต็มเหรอ ปึ๊บ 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นอน เอ้ย หวัดดีพิกกี้ อุ้ย เจ้านาย หายไปไหนมานานๆ อะ โทษทีที่ไม่ได้เจอ อ่ะ ให้กิน งับ ทำไมหมูมันกินมันฝรั่งวะ ยำ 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 อร่อย นอนละ โชว์รูปมา จุ้ง แล้วก็ออกไป เฮ้ย อย่า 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 โหยมันบังว่ะ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ มันก็บังแชท เอ้ยวางไว้ไหนดี วางไว้ข้างๆแชท เออ ดีดี ดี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  มาทำฟาร์มวัวดีกว่า เดี๋ยวผมขอตัดตอนขุดฟาร์มก่อนนะครับ ขอตัดแป๊บหนึ่ง ชึบ อ่ะ ผมว่าไม่เอาดีกว่า เราจะมาขุดด้วยกัน เฮ้ย ลืมเอา pickaxe มา สวยแล้ว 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 อย่า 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 ลืมเอา pickaxe มา ฮึบ นี่กลบดินตรงนี้ก่อน เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว กลบ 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 เดี๋ยวเราจะขยายฟาร์มแบบขนาดใหญ่ รีบกลบ เราจะขยายฟาร์มแบบขนาดใหญ่ ฮึบ ฮึบ ขอขุดตรงนี้ก่อน มานี่ มานี่ เจ้าวัวมานี่ เดี๋ยวฉันจะทำฟาร์มให้นาย จึ๊บ อย่า อย่าออก วัว ฮึบ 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 วาย เจ้าวัวอย่าเพิ่งลง เฮ้ย เจ้าวัวอย่าเพิ่งลง เฮ้ย เจ้าวัวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เฮ้ย อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งขึ้นนะเจ้าวัว เกือบแล้ว ฮึบ ฮึบ ผมขอไปเอา pickaxe ก่อน หมู่บ้าน NPC อะไรวะ ไม่มีมันฝรั่ง เอา pickaxe หินมาก็พอ ไอ้ pickaxe เหล็กก็ได้อะ pickaxe เหล็กก็ยิ่งดีเลยอะ อุ้ย บังว่ะ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ยังชั่ว ฮึบ เอา pickaxe มา ขวด เฮ้ย เมื่อกี้พูดคำหยาบปะวะ เมื่อกี้พูดว่า อุ๊ย ขออวยดอ โทษครับ โทษครับ ว่า เฮ้ย ทำฟาร์มไปในบ้านเลยเปล่าวะ ฮึบ อะไร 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 อย่ามา โอ้ย จะทำฟาร์มมาข้างนอกนี่แหละ ติดค่ะ ติดบ้านเอาไว้ เฮ้ย อย่า อย่า ฮึบ ฝนตกอีก โอ้ย แต่ part นี้พวกคุณจะไม่ได้ดูแบบคมชัด ผมปรับแล้ว เพราะแบบคมชัดมากๆ เนี่ย ตอนนั้นผมปรับแบบคมชัด อัดไปตั้งวันกว่าถึงเสร็จ ผมก็ โอ้ย อัดนานจริงๆ ไอคลิปที่ขุดเพชรได้เนี่ยแหละ อ่ะ ฟาร์มวัวขยายพอปะ น่าจะพอมั้ง อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาขยายละกัน อ่ะ เนี่ย ฟาร์มวัว เจ้าวัวอยู่ที่นี่ไหมนะ เดี๋ยวเราจะมาผสมพันธุ์วัว ตอนนี้ลูกวัวก็ยังไม่โตเลย โอ้ย จะไม่มีลาพิสหรือเปล่า ไปดูก่อนว่าในคลังมีลาพิสเปล่า ถ้าเกิดไม่มี ต้องไปขุดลาพิสอีก โอ้ย ลาพิสลาซูลี่ ลาพิส ลาพิสลาซูลี่ ลาพิสลาซูลี่ ไม่มีเว้ย เพชรอีกก้อนเอาไว้ทำอะไร ไม่รู้ โอ้โห ใส่แป๊บ จุ๊บ ซุป ทำอะไรดี โกลนักเก็ต แอปเปิลทอง ไม่มีอะไร เอ้ย ไปเนเธอร์ดีกว่า เออ ไปเนเธอร์ดีกว่า จะดีปะ เนเธอร์ดีกว่า รอให้วัวโตแป๊บ ไปเดินรอบๆหน่อยว่ามีวัวหรือเปล่า จะได้จับมาง่ายๆเลย วัวจ๋า วัวจ๋า วัวจ๋าอยู่ไหน วัวจ๋า วัว ไม่มีวัวเลยเหรอ เฮ้ย แบบอะไรวะ ไม่มีวัวเลยเหรอวะ เฮ้ย ไม่มีวัวจริงอะ น่าทำฟาร์มวัวตั้งแต่แรกๆแล้วเนี่ย ไม่มีวัวเลย มีแต่หมู เฮ้ย มีวัวปะเนี่ย มีวัวไหมอะ ฮัลโหล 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 มีวัวไหม ไม่มีวัวไหม เฮ้ย รู้สึกกระตุกกระตุกแก ไป ไปแล้ว ปึ๊บ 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 เย่ เอาเจ้าแกะมาทำอะไร กลับไปโลก กลับไปโลก ก็ปั๊บ ปีนนะ อ๋อ จะปะ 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 ไฟติดไฟ อ๋อ เอ้ย ชุดเกราะกันไฟเหรอ เฮ้ย ทำไมเลือด เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย แกะ เอาแกะตาย แต่ทำไมเลือดมันไม่ลดวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่ากระตก อย่าตก อย่า เฮ้ย ทำไมเลือดไม่ลดอ่ะ เก็บขนแกะกัน งง ทำไมเลือดไม่ลด เอ้ย ขุดเนเธอร์ควอตซ์ดีกว่า จะทำบ้านนะ จะเอามาทำบ้าน โอ๊ย แหลก ทำทางลงดีกว่า เฮ้ย โอ้ย โอ๊ย เข้ามาในนรกแล้ว โอ๊ย แหลก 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 เอา จะ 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 อย่า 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 เฮ้ย ทำไมเลือด เฮ้ย ทำไมเลือดไม่ลด เลือดรีเจน เอ้ย จะ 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 ผมก็ไม่ได้ใช้สูตรนะ แต่ไม่รู้ทำไมเลือดมันไม่ลด ฮึบ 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 เย่ แปะ โอ้ย ตก เจ็บเลย แหลกเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาตามหาปราสาท Nether Fortress แมปนี้หายาก โอ๊ย กระตุกอะไรวะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย แหลก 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 โอ้ย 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 แหลก มันได้เวลเยอะดี ขุด Nether Quartz แล้วก็เอาไปตกแต่งทำบ้าน แต่ผมจะสร้างควอตซ์นั่นแหละ แล้วผมจะ วันจะว่างๆ ทำชั้นใต้ดิน โอ้ย แหลกเว้ย ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวโตยังวะ โอ๊ย ฟาร์มไก่อะ เดี๋ยวผมทำฟาร์มวัวอัตโนมัติได้ มอนเตอร์วัว เดี๋ยวผมจะอัดคลิปทำสปาร์มมอนเตอร์วัวอัตโนมัติดีกว่า แต่ผมจะไม่เอามาใช้ใน Let's Play เพราะมันโกง มันต้องใส่ Fire Protection Fire Protection Fire Protection โอ้โห Fire Protection ใช่ปะ โอ้ย Fire Protection ยังโหด Fire Protection โอ้ย เฮ้ย Magma Slime เฮ้ย เฮ้ย Magma Slime ตัวหายากเลย เฮ้ย เจอ Magma Slime เฮ้ย เจอ Magma Slime เฮ้ย Magma Slime มี fortress วะ เจอ Magma Slime สองตัว What the อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ มี Nether Fortress ไหมเนี่ย ยังหา Nether Fortress ไม่เจอเลย โอ๊ย เจอแมกมา เฮ้ย อย่า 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 เราต่ออย่างนี้ดีกว่า อันตรายแคสยิงตกด้วย โอ้ย แหลกว่ะ เฮ้ย เวลาอัดชอบแหลก เฮ้ย เอ้ย จะ ชึบ ทับ โอ้ย บล็อกหมดนะ ใช้ โอ้ย อย่าเพิ่งแหลกตอนนี้ พอแคส พอไม่แคสนี่ เล่นสบายหรือ ไปฆ่า Magma Slime ก่อน ต้องใช้มือตบ โอ้ย ไปทำไมตรงลาวาวะ โอ้ย อย่าตกลาวาก็เป็นพอ มีแต่ของโหดๆทั้งนั้นทำไมมันว่าสลามไปทางนั้นน่ะเฮ้ย อย่าตกตกนะ อย่าแหลกฮึบฮึบเฮ้ย อย่าแหลก อย่าแหลก ยังไม่ได้ ได้ยัง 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 ได้ยังอ่ะได้เอ้ยเอ้ยอย่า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 เพิ่งแหลก อย่าเพิ่งแหลก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อย่าว่ะไปแล้วไปสวิมกระโดดตกไปในลาวาแล้วปัดโถสลามตัวเล็กซะดีกว่า เฮ้ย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 อย่าเฮ้ยคุณโซแซมไม่เอา ยังไม่ขุดเฮ้ยแหลก กดย่อไว้ดีกว่าไม่เอาอะช้า เฮ้ยอย่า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 แหลกอย่าแหลกอย่าแหลกตึ๊ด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 แมงว่าสลามตัวเล็กอยู่ไหนวะ เฮ้ยนั่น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 แมกมาสลามมาให้ข้าซะดีๆเย่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอสลามขอแมกมาขอแมกมาสลามหน่อยเฮ้ยเฮ้ยขอแมกมาสลามหน่อยเพื่อนแมกมาสลามขอแมกมาสลามหน่อยขอแมกมาสลามหน่อยเพื่อนเฮ้ยไม่มีแมกมาสลามบอกว่าเกิดข้าไหมสลามตัวใหญ่น่าจะ drop นะตกแต่งบ้านดีกว่าฮอตว่ะแหลกว่ะเดี๋ยว part หน้าต้อง reset เครื่องแล้วเฮ้ยแหลก Finally finally ว่าวิวับวิบวับวิ่งวังวิ่งวับอย่านะครับกลับโลกแล้วแหลกไม่ไหวแล้วไม่ไหวไหวตกดีกว่าเดี๋ยวตกลาวานี่ได้เรื่องไปแล้วกลับ จะตายแล้วเนี่ย อย่าให้ใช้สูตรโกงนะเฮ้ย